หลวงพ่อตอบปัญหาในวันนี้มีคำถามจากทางบ้านว่า อยากให้สามีเลิกดื่มเหล้าทำอย่างไรดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ คุณครูไม่เล็กก็ตอบว่า โยมพ่อของหลวงพ่อท่านก็เป็นนักดื่มดื่มมากด้วยแต่ว่าในเรื่องของการทำหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวท่านไม่บกพร่อง แต่ถึงกระนั้นก็ตามเราก็เห็นชัดกันอยู่แล้วว่าการที่ใครกินเหล้านอกจากสุขภาพจะเสียสติก็จะขาดบ่อยๆใจก็จะขุ่นมัวบ่อยๆนั่นคือนรกกำลังรอท่าโยมพ่ออยู่ พี่ๆหลานๆรวมทั้งเหลนที่อยู่บ้านโยมแม่ด้วย ก็มาปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรดีกับโยมพ่ออย่างไรต้องให้ท่านเลิกให้ได้ หลวงพ่อเคยเตือนโยมพ่อให้เลิกหลายครั้งจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งก็พูดกันแรงๆระหว่างพ่อกับลูกตอนนั้นหลวงพ่อก็บวชแล้วโยมพ่อเลิกเหล้าเถอะขืนไม่เลิกเดี๋ยวสุขภาพจะแย่อายุจะสั้น ตอนนั้นท่านก็อายุ70แล้วท่านก็ตอบว่า โยมตายวันนี้ก็อายุไม่สั้นเพราะ70แล้ว ว่าแต่ท่านน่ะจะได้นับเลข7อย่างกับโยมหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อเจอด้วยตัวเองแต่ก็ไม่ละความพยายามปรึกษากับโยมแม่พี่ๆแล้วก็หลานๆในที่สุดเราก็เลยมีมาตรการกันค่อนข้างจะเข้ม เมื่อตอนโยมพ่ออายุได้72 73เราตัดสินใจว่าไม่ยอมแล้วนั่นคือโยมแม่ก็ไม่ยอมไปซื้อเหล้าให้พี่สาว2คนก็ไม่ยอมไปซื้อเหล้าให้หลวงพ่อเป็นพระอย่างไรก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว หลานคือลูกของพี่สาวก็มาประชุมตกลงกันหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรก็ไม่ไปซื้อเหล้าให้ท่านก็โกรธแล้วก็มาออกที่เจ้าเหลน เหลนตอนนั้น6ขวบ7ขวบ เหลนไม่รู้อะไรก็ไปซื้อเหล้าให้เสร็จแล้วเราก็เรียกเหลนมาค่อยๆคุยกัน เวลาทวดเมาแล้วเป็นอย่างไรดีไหม ไม่ดีทำไมเมาก็กินเหล้าแล้วใครไปเอาเหล้ามาก็ผมเองเลิกได้ไหม อยากจะเห็นทวดอายุยืนไหม อยากเห็นทวดน่ารักไหม อยากเห็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ไปซื้อนะครับเหลนก็ดีไม่ไปซื้ออีกทีนี้ก็เลยเหลือคนใช้ที่บ้านเมื่อลูกหลานเหลนไม่ไปซื้อให้ทำอย่างไร ใช้คนใช้ไป เราก็ห้ามคนใช้ไม่ให้ไปคนใช้ก็เชื่อโยมพ่อก็เลยหาเรื่องไล่คนใช้ออกจากบ้านเราก็รู้ว่าคนใช้ไม่มีความผิดแต่ว่ากลัวโยมพ่อขุ่นใจมากไปหรือทำอะไรไม่เหมาะไม่ควรมากไปตัดใจให้คนใช้ออกแล้วก็ให้เงินชดเชยเข้าไปพอสมควรทีเดียว คนใช้ใหม่เข้ามาก็โดนหาเรื่องให้ออกอยู่หลายคนก็สู้ทนกันไปใช้เวลากันเป็นปี ในที่สุดโยมพ่อเมื่ออายุ 75 ปีถึงเลิกได้ด้วยมาตรการที่ว่ามาอย่างนี้ จากนั้นท่านก็เริ่มตักบาตรรักษาศีลนั่งสมาธิก็อยู่กันมาได้ถึง 85 ปี เมื่อตอนท่านจะละโลกท่านก็ละเมอไป ตอนตื่นมาตอนดึกประมาณตี 3แต่คิดว่าสว่างแล้วก็ลุกขึ้นมาเรียกหลานๆเหลนๆว่า สายป่านนี้แล้วความจริงคือเปิดไฟทิ้งเอาไว้ สายจนสว่างขนาดนี้แล้วยังไม่เตรียมข้าวมาให้ทวดตักบาตรอีกแล้วท่านก็เลยเดินไปสะดุดประตูล้มคนแก่อายุ 85 ล้มก็เลยไม่ฟื้นต่อมาอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ท่านก็เสียชีวิตไป แต่ว่าก็ยังดีที่มีเวลาได้รักษาศีลได้นั่งสมาธิได้ตักบาตรอยู่10 ปี สำหรับท่านที่เขียนจดหมายมาถามหลวงพ่อก็ได้แต่บอกว่าคุณพลาดไปแล้วมันเป็นความผิดของคุณด้วยที่ไม่ห้ามเขาตั้งแต่ต้นก็คงจะสมรู้ร่วมคิดเคยไปซื้อเหล้ามาให้ด้วยเคยทำกับแกล้มอร่อยๆให้ด้วยเขาก็เลยติดหนักเพราะว่าใจอ่อนเลยต้องมานั่งอ่อนใจอย่างนี้ ต่อแต่นี้ไปก็หัดใจแข็งบ้างอย่าไปตามใจเขาลองใช้วิธีที่หลวงพ่อใช้กับโยมพ่อตัวเองดูบ้างก็ได้แต่ก็ต้องระวังก็แล้วกันถ้าพ่อบ้านยังแข้งหนักอยู่แล้วก็ค่อยพูดค่อยจากันให้ดีถ้าอายุมากแล้วแข้งเบาแล้วลูกๆก็โตแล้ว พอช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็ต้องใช้มาตรการที่เข้มแข็งขึ้นพอสมควร แต่สำหรับใครที่พ่อบ้านก็ยังไม่ถึงกับติดสุราแต่ว่าชักจิบจิบบ้างแล้วก็ให้รีบตัดไฟต้นลมเดี๋ยวมันจะลามแล้วเพื่อนขี้เมาของพ่อบ้านหาทางตัดไฟต้นลมเสียอีกเหมือนกันอย่าให้มาบ้านเดี๋ยวมาสุมหัวกินเหล้าที่บ้านแล้วลูกหลานเราก็จะติดมารยาทขี้เมาตามไปด้วยอย่ามาพูดว่าไม่ได้กินเหล้ากินแค่ไวน์กินแค่เบียร์ ไม่ว่าไวน์เบียร์มันก็แอลกอฮอล์มันทำให้สติวายวอดหมดแล้วที่แน่ๆทรัพย์ของเราก็วายวอดตามไปด้วย ความเป็นคนของเราบุญบารมีของเราก็วายวอดไปด้วยกับทุกหยดที่มันไหลรดเข้าไปในลำคอ มองภาพสิ่งเหล่านี้ให้ชัดๆแล้วตัดมันออกไป อย่าให้ใครเอาสิ่งวิบัติเหล่านี้เข้ามาในบ้านเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นลม แต่ถ้าติดแล้วมันยากอย่างที่ว่ามาจะยากแสนยากอย่างไรในเมื่อเขาก็เป็นสามีเราฝากชีวิตแก่กันและกันไว้ก็ต้องหาทางแก้ไขไป ถ้าไม่อย่างนั้น ชาตินี้คุณกับเขาเจอกันเป็นชาติสุดท้ายแน่นอน ต่างคนต่างไป เพราะว่าสัตว์โลกเมื่อถึงคราวตาย ต่างเป็นไปตามที่ชอบที่ชอบ นรกหรือสวรรค์ตอบไม่ได้ เพราะคำว่าที่ชอบที่ชอบนี้ หมายถึงสิ่งที่เราชอบทำเอาไว้บ่อยๆ ขี้เมาก็ชอบแบบขี้เมา คนใจบุญก็ชอบแบบคนใจบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ยังชอบไม่เหมือนกัน คราวละโลกไปก็เลยไปกันคนละที่กัน คุณยังอยากจะเจอเขา อยากจะประคับประคองเป็นคู่สร้างบารมีกันไป ก็ต้องหาทางแก้ไขให้ได้ อย่าไปใจอ่อน มาตรการสั้นๆง่ายๆก็คือ 1. ทำความเข้าใจกัน 2. ตัดต้นไม้ ตัดรากแก้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตัดรากแขนงก่อน เมื่อรากแขนงหมดแล้ว รากแก้วก็อยู่ไม่ได้ ต้องโค่นจนได้สักวันหนึ่ง รากแขนงคืออะไร ก็คือเพื่อนขี้เมาอย่าเอาเข้าบ้าน อุปกรณ์ในการกินเหล้าเอาไปทิ้งให้หมด ขวดเหล้าขวดเบียร์แม้ขวดเปล่าก็อย่าให้ใครเอาเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้น แม้กับข้าวขี้เมาก็อย่าไปทำ ทำกับข้าวอย่างอื่นกินเถอะ จะได้ไม่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ แล้วเราคงพอจะมีความสุขขึ้น ฝากเป็นข้อคิดแต่เพียงเท่านี้